เราจะมาเล่นเกมไข่เซอร์ไพรส์ แอปไข่เซอร์ไพรส์อะไรนะ ที่เราโหลด มีไข่กับกระต่าย มีสีกับสีเทียนนะคะ อุ้ย เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงนะคะ ใช่
ไหว
เอาปิ่น ดูดีเดี๋ยวเอา นี่คือตัวของดูดีนะคะ แล้วก็จะเอาชุดปิ่น โอเค ไปทางนี้ทันก่อน เดี๋ยวไปต่อหอคอย เดี๋ยวต่อหอคอยสูงสูง โหบรรยากาศสวยอ่ะ โอเค เราจะเริ่มต่อ อันอุ้ย อย่าให้ล้มนะ แล้วก็ต่อข้างบน ตรงนี้ก็ต่อข้างล่างก่อน จะต่อตัวเริ่มข้างล่างก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ต่อตัวเริ่มข้างล่างก่อน เราจะต่อไม่ได้ แล้วเราก็จะต่อ โอ้ย ตรงนี้ เรา เอาขาตั้งแบบยาวๆอย่างนี้เลย โอ้ย ได้แล้วต่อไป ต่อมั่วๆนะคะ คือไม่รู้จริงๆว่า มันจะต่อยังไงอ่ะ ต่อมั่วๆก็ยังได้ แต่ว่าก็ยังสวยอยู่นะ เมื่อไหร่จะจบได้ ลองอ่านนี้บ้างดีกว่า เย้จบแล้ว มัน เหมือนมั่วมากเลยอะ แพนกวินปิ่น